สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนีธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวข้องกับการไอเรื้อรังนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง แล้วคุณหมอเนี่ยเขาจะมีวิธีวินิจฉัยยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็เราอยากจะให้ทราบก่อนว่าไอเรื้อรังเนี่ยคือทางการแพทย์คำจำกัดความก็คือการไอมากกว่า สอง เดือนขึ้นไปหรือ แปด สัปดาห์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะไปถึง สองเดือนเนี่ยเราก็ควรจะต้องหาสาเหตุนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเรารักษามันได้ก่อนหรือเปล่านะครับ หลักๆเลย สามสาเหตุหลักที่เป็นเหตุผลที่คนไอเรื้อรังคือ หนึ่ง มีภาวะที่มีพวกน้ำมูกไหลลงไปในคอนะครับทำให้เกิดอาการไอได้ พวกนี้จะเรียกว่า post nasal drip นะครับ ก็คือมี สารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นจากไซนัสจากโพรงจมูกนะครับ จากสาเหตุต่างๆเนี่ยลงไปที่หลังคอกระตุ้นให้เกิดการไอนะครับ อย่างที่สองก็คืออาการกรดไหลย้อนนะฮะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่ไหลย้อนขึ้นมาโดนบริเวณทางเดินหายใจของเราเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราไอได้นะครับ อย่างที่สามคือเป็นโรคหอบหืดนะครับ คืออันนี้ก็จะสามารถทำให้คนไอได้นะครับ ทีนี้เรามาแยกกันว่าสามอย่างนี้มันมี ความแตกต่างกันยังไงบ้าง ขั้นแรกเวลาที่เรามีอาการไอเนี่ยคุณหมอก็จะดูก่อนเลยว่าสาเหตุมีอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกถ้าเราสูบบุหรี่อยู่อันนี้ก็จำเป็นจะต้องหยุดนะครับ เพราะว่าบุหรี่โดยตัวมันเองก็ทำให้เราไอได้นะครับ บางครั้งการกินยาความดันโลหิตสูงบางชนิดนะฮะจะทำให้มีการไอมากกว่าปกติ โดยเฉพาะยากลุ่มที่เรียกว่า เอ ซี อี inhibitor นะครับ ยากลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่น ยาที่มีชื่อว่า enalapril นะครับ captopril หรืออะไรที่ลงท้ายว่า pril พวกนี้เนี่ยก็ ต้องลองปรึกษาแพทย์ดูว่าเป็นเพราะยาตัวนี้ไหม เพราะว่าการหยุดยาเนี่ยผ่านไปประมาณสักหนึ่ง หนึ่งวันสองวันส่วนใหญ่อาการไอก็จะหายแล้วนะครับ สำหรับอาการที่เรามีน้ำมูกไหลลงคอแล้วทำให้การเกิดอาการไอเนี่ยพวกนี้เนี่ยบางท่านจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำไปว่ามีอะไรลงไปในคอแล้วทำให้เกิดการไอนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้วิธีการตรวจร่างกายโดยแพทย์เขาจะดูบริเวณโพรงจมูกเราบริเวณหลังคอดูว่ามีการอักเสบซึ่งเป็นการบ่งบอกว่ามีอะไรที่ที่ไหลลงไปในคอได้ไหมนะครับ วิธีการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากก็คือให้ยากลุ่มที่ลดน้ำมูกนะครับหรือว่าลดการแพ้นะฮะพวกนี้ก็จะทำให้ดีขึ้นได้นะครับ ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มพวกนี้เนี่ยอาจจะมีอาการโรคภูมิแพ้เป็นหลักเดิมอยู่นะครับแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ทำให้กำเริบได้บ่อยๆยกตัวอย่างเช่น ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับหรือว่าห้องนอนเราเนี่ยมี ไรฝุ่นที่เตียงนอนเยอะอาจจะรกหรือว่ามีแอร์มีพัดลมอะไรเป่าโดนบริเวณหน้าแล้วพาเอาฝุ่นมาด้วยนะครับหรือว่าอากาศที่แห้งนะฮะก็ทำให้คนกลุ่มนี้ไอมากขึ้นได้นะครับ กลุ่มต่อไปกลุ่มที่เป็นเรื่องกรดไหลย้อน ตรงนี้เนี่ยหลายคนจะจะรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะกรดไหลย้อนฉันก็ไม่ได้มีอาการแสบร้อนหน้าอกนะครับไม่ได้มีโรคกระเพาะอะไรอยู่เก่าเป็นได้หรือเปล่า อันนี้ต้องตอบว่าคน หลายคนเลยนะครับ ประมาณสักเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีอาการกรดไหลย้อนด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ได้มีอาการว่าเรามีแสบยอดหน้าอกหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามีความเสี่ยงนะฮะที่จะเกิดภาวะไอเรื้อรังจากการที่มีกรดไหลย้อนได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาคนกลุ่มนี้คือให้ยาในการลดกรดแล้วก็ปรับพฤติกรรมต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเกิดกรดไหลย้อนนะฮะ ส่วนใหญ่พวกนี้ใช้เวลาประมาณอย่างน้อย สอง อาทิตย์กว่าจะดีขึ้นนับตั้งแต่เริ่มรักษานะครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มของโรคหอบหืดนะครับ กลุ่มโรคหอบหืดเนี่ยจะมี ภาวะพิเศษชนิดหนึ่งก็คือ คนไข้เนี่ยจะมาด้วยอาการไอเรื้อรังโดยที่ไม่มีอาการอื่นๆของโรคหอบหืดนะครับ หลายคนคิดว่าโรคหอบหืดจะต้องเป็นโรคที่มีอาการเหนื่อยตลอดเวลาใช่ไหมฮะ มีการกำเริบของโรคเป็นช่วงๆ มีหายใจมีเสียงวีสเป็นต้นนะครับ แต่ว่าอาการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดกับคนที่เป็นโรคหอบหืดเลยนะครับ คืออาจจะมาด้วยอาการไออย่างเดียวก็ได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาซักประวัติแล้วเนี่ยเขาสงสัยว่าเป็นโรคพวกนี้เนี่ยจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้างนะครับ คือขั้นแรกเนี่ยก็จะต้องตรวจการทำงานของปอดก่อนว่าเป็นปกติไหมนะฮะ และอาจจะมีการตรวจกระตุ้นหลอดลมดูซิว่าหลอดลมเนี่ยมีการกระตุ้นที่ทำให้หลอดลมมันมีความไวผิดปกติไปไหม ถ้ามันมีความไวผิดปกติไปเนี่ยเราก็อาจจะสงสัยในกลุ่มของโรคที่เป็น โรคหอบหืดซึ่งมาด้วยอาการไอได้นะครับ ทีนี้ นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยส่วนใหญ่แพทย์ก็จะรักษาสามเหตุหลักๆไปก่อนเลยด้วย หนึ่ง อาจจะให้ยากลุ่มที่ลดอาการภูมิแพ้ลดน้ำมูกนะฮะ ทำให้ไม่มีการไหลของ สารคัดหลั่งต่างๆลงไปในหลอดลมในปอดทำให้ลดอาการไอนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้นะให้ไปสักประมาณสองอาทิตย์ก็ควรจะต้องดีขึ้นนะครับ โรคที่ถัดไปที่อาจจะรักษาโดยแรกเริ่มก็คือให้ยากลุ่มพวกลดกรดนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้อาการไอดีขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นะฮะ ถ้าทำทุกอย่างแล้วยังไม่หายเนี่ยสิ่งต่อไปที่หมอเขาจะพิจารณาก็คือดูเรื่องตัวเนื้อปอดโดยการทำเอ็กซเรย์ดูว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ที่ว่าเกิดอาการไอจากเนื้อปอดเองนะครับ แล้วก็อาจจะให้ยากลุ่มที่แก้ไขโรคหอบหืดนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะบอกได้เยอะ แล้วบางทีหมอเขาจะตรวจเสมหะด้วยว่า มีการอักเสบในทางเดินซึ่งบ่งบอกว่าเป็นกลุ่มของ โรคหอบหืดหรือว่าโรคหลอดลมอักเสบบางชนิดนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการไอเรื้อรังได้นะครับสามเหตุนี้เป็นสามเหตุหลักๆนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีสาเหตุอย่างอื่นๆอีก ซึ่งทำให้เรามีอาการไอเรื้อรังได้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดใน ในวิดีโออันถัดไปนะครับว่าเมื่อไหร่เราจำเป็นจะต้องสงสัยว่าเป็นโรคที่อันตรายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ